สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาในคลิปนี้นี่ก็จะเป็นสปอยวันพีชในตอนที่1054 โดยที่ในตอนนี้มีชื่อตอนว่าจักรพรรดิเพลิง และในตอนนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวมาด้วยหน้าปก4นะฮะของสี่จักรพรรดิในยุคสมัยใหม่นั่นคือบากี้ลูฟี่แชงและก็หนวดดำส่วนเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาด้วยการบอกนะว่าริวคุกิวนั้นมีความสามารถของพลังผลปีศาจไซโลเกีย และหลังจากที่ริวคุกิวนั้นเดินทางมาที่เมืองหลวงดอกไม้เพื่อที่เขานั้นจะมาตามล่าหัวลูฟี่แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ที่กลุ่มก้าวปอกดาบแดงนั้นมาต่อสู้ ซึ่งในระหว่างที่กลุ่มก้าวปอกดาบแดงและก็กระทิงเขียวนั้นกำลังต่อสู้กันเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานยามาโตะเธอนั้นก็ได้พุ่งเข้ามาใช้กระบองฟาดหัวริวคุกิวนะฮะ แล้วก็ต่อด้วยโมโมโนสเกะที่เข้ามาร่วมต่อสู้กับพลเรือเอกที่บุกเข้ามาในตอนนี้ด้วย และในตอนนั้นบริเวณใกล้ชายฝั่งของประเทศวาโนะเรือของกลุ่มผมแดงนั้นก็ได้มาอยู่แถวนั้นและเขานั้นก็ได้บอกนะว่าดูเหมือนว่าในตอนนี้เขานั้นจะต้องไปพบลูฟี่แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยแชงนั้นต้องจัดการเรื่องของบาโทโลมิโอก่อน ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำได้บาโทโลมิโอเนี่ยก่อนหน้านี้เขานั้นเคยก่อเรื่องเอาไว้ด้วยการที่เขานะฮะจู่ๆก็ไปเผาธงกลุ่มโจรสลัดผมแดงก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้เนี่ยน่าจะมีความเกี่ยวข้องกันแล้วก็ทำให้แชงและก็บาโทโลมิโอเนี่ยอาจจะเดินทางมาที่วาโนะพร้อมกันเพื่อเจอกับลูฟี่ และหลังจากที่แชงนั้นพูดถึงบาโทโลมิโอนะฮะหลังจากนั้นแชงนั้นก็ได้บอกนะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะถึงเวลาตามหาวันพีชแล้ว และต่อมาก็จะเป็นเรื่องราวการเฉลยนะฮะเกี่ยวกับข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีการตายการลอบสังหารแล้วข่าวของซาโบ โดยในข่าวหนังสือพิมพ์นั้นบอกว่าซาโบเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าเนเฟอร์ทิลี่คอบบ้าหรือก็คือพ่อของวิวีที่มางานประชุมโลกนะฮะและในเนื้อข่าวยังบอกด้วยว่าซาโบเนี่ยกับสมาชิกคณะปฏิวัติที่อยู่ที่นั่นพวกเขานั้นสามารถทำภารกิจช่วยเหลือคุมะได้สำเร็จ และก็สุดท้ายนั่นคือซาโบเนี่ยในตอนนี้ทั่วโลกนั้นเรียกเขาว่าจักรพรรดิเพลิง และนั่นก็เท่ากับว่าเนื้อหาในคลิปที่แล้วที่มีชื่อว่าจักรพรรดิเปลวเพลิงนะฮะมันหมายถึงซาโบที่มีความสามารถของผลเมลาเมลา และการตายของเขาบ้านในที่นี้เนี่ยมันก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ลาบาต้าในตอนนี้นะฮะที่มันกำลังวุ่นวายแล้วก็วิวิในตอนนี้เนี่ยเธอนั้นก็น่าจะได้ขึ้นเป็นราชินีของลาบาต้าแล้ว แต่ภาพมาที่ไคนุในตอนนั้นไคนุและก็คิซารุเนี่ยกำลังประชุมกับเหล่ากองทัพเรือซึ่งในตอนนั้นมีตัวละครใหม่ปรากฏตัวมาซึ่งเขาเนี่ยมีชื่อว่าคุโรมะเป็นพลเรือโทแห่งกองทัพเรือแล้วก็ยังเป็นหัวหน้าของหน่วยสืบสวนในกองทัพเรืออีกด้วย โดยที่อาไคนุในตอนนั้นเรียกชื่อจริงของเขานะฮะที่มีชื่อว่าเทนเซ โดยที่เทนเซในตอนนี้นะฮะกำลังสืบสวนเรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้นที่งานประชุมโลก แล้วก็เรื่องราวสุดท้ายนั่นคือที่หน้าวันพีชไม่งดนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องราวน่าสนใจทิ้งท้ายนั่นคือก่อนหน้านี้เนี่ยเนื้อหาสปอยเนี่ยก็จะได้มีการบอกว่าเทนเซ ตัวละครตัวใหม่เนี่ยเป็นลูกของไคนุ แต่ว่าในตอนนี้ข้อความสปอยนี้ก็ได้หายไปเพราะฉะนั้นก็อาจจะหมายความว่าข่าวที่บอกว่าเทนเซเป็นลูกของไคนุนะฮะมันอาจจะเป็นสปอยที่ผิดพลาดหรือว่าไม่ใช่เรื่องจริงก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเราคงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะว่าเนื้อหาพวกนี้เนี่ยมันจะมีมูลหรือว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่านะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ